ถือว่าเร็วถือว่าเร็ว
ถือว่าเร็วเนาะ
ครับ2 เดือน
ครับเดี๋ยวเราจะมาวัดค่าดินให้กับท่านปลัดนะครับ ว่าดินป่วยหรือไม่ป่วย แล้วก็ดินมีธาตุอาหารหรือไม่มีนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 3-5 นาที
ผมแกล้ง
เรามาดูนะครับค่าดินนะครับของสวนท่านปลัดนะครับ ก็ค่าดินวัดแล้วได้อยู่ที่6นะครับ ตัวนี้ดินดีครับ ดินมีความเป็นกลางนะครับ ดีไม่ป่วยนะครับ ดินดีนะครับ
อาหารยังขาดอยู่
ส่วนอาหารนะครับ อาหารมีเล็กน้อยนะครับ
หน่อย
ธาตุอาหารมีเล็กน้อยนะครับ มีนิดหน่อย
ดินมันได้อยู่
ครับ ดินดี อาหารมีนิดหน่อย ก็ดีใจด้วยครับ ดินไม่ป่วย
บุกไว้
ครับดินไม่เป็นกรดและดินไม่เป็นด่าง ดินเป็นกลาง
ถือว่าเร็ว
ถือว่าเร็วเนาะ
ครับ2 เดือนขนาดส้มๆเนี่ยครับ
อย่างส้มๆนี่เพื่อนได้
แต่อาศัยขยันพ่นหน่อยเด้
ยางต้นนี้มันเป็นได้ก่อย
มันตายติ๊กบัวยังออกครับ
มันตายหนึ่งที โอ้
บวกเลย
บัวออกมันบ่
ฉีดแรกๆกัน
โอ้ยพี่
มันเรียบไปเลยครับฉีดแรกๆมันฉีด เครื่องเขาเอาอย่างท่าไว้นะมันฉีด
หลังจากที่ปัวมา
เดือน ช่วยบำรุงแหละ
เอาลองมันก็ดู
เรามึงว่ามาเสียผม
หลังจากที่ปัวมาแล้วมันมีน้ำยางขึ้นมานะ
ต้องแหะเป็นกันนะครับผมจะออกซ่าๆแต่ว่ามันนั่น ออกหลายโดน
อืม
เรื่องง่ายกว่าเห็น
ครับ
ให้มันกินหลายๆเด้ตอนพ่นปุ๋ยน่ะ
ว่า คิดอะไร
เหงาโค้นเหงาน้ำ
นี่ตั้งใจหนึ่ง
เออมาแล้วนะคะ
โอ้ยยางตายหนึ่งได้ซ้ำนี่ก็เอาละ
ครับ
เดี๋ยวมันยังสิฟื้น
ยางตายหนึ่งยาง
เดี๋ยวก็ฟื้นแต่ว่าอะไร
เดี๋ยวก็ฟื้น
ส้มครับ
โดนตัวนี้ ครับ
มาแล้วนี่ยางสภาพจังซี่เนี่ยแต่ก่อนมันออกหลายเด้นี่
โอ้ผมบอก
บัดนี้มันเบิดยางนี่
ครับแมน
ดูต้นดู
ก่อนหน้านี้
ค่ะ
แสดงว่ามีดหนึ่งนี่หัน
มันสมบูรณ์นะไม่ด้วยใช่
ถ้วยนี่บ่อยู่
ค่ะ
ครับเปิดมาอยู่ดอกบัวแล้วผมครับก็
มีดหนึ่งนี่ถ้วยนี่บ่อยู่ มันเคยออกหลาย
มันเคยออกหลายมันเบิ
มันเคยออกหลาย
ดปุ๋ย
จับเวลาได้เลยเนี่ยต้นนี้นาน
บ้านนี้ มันออกหลายแล้ววันนี้ธาตุอาหารอยู่ในดิน เริ่มเหลือหน่อยลง วันนี้มันก็เลยบ่มี มาเป็นน้ำยางวันนี้เฮาเอาปุ๋ยมาพ่น
มาเจออาหารทางด่วนแบบนี้
ไว้พ่นไว้พ่นไว้มันได้กินอาหาร
ครับพ่นลำๆ
ปีกายนี่มันถือว่าเป็นสี่
ครับ
อย่ายางนี่ส้มนี่
โสมแห้ง
แมน
แค่ผมมาดูยังโสม
แต่ว่า ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาเดี๋ยวเบิ่งต้นยางมันห้อยกรีดขี้ได้อยู่แต่ว่ายางมันคือจังมันมีน้ำมีนวลแม่นบ่ มองห้อยกรีดมันขี้ได้อยู่แต่ว่าเนื้อหนังมังสามันพุ่น ครับ
We going on vacation, so where you wanna go?
Yes.
I wanna be forever young. 'Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, me, me.